ที่ค่ะเพื่อนๆที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นของที่ป้าเราเอามาให้นะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ อันนี้เป็นของปลอมนะคะของครับ นี่ก็เป็นขนมปังเหมือนกันแต่มันก็แข็งมาก เป็น โดนัทคิตตี้ สีนะ bun medium มาการอง slow มาก แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้มีคนจองแล้วนะคะสองอันนี้ แล้วก็สตรอเบอรี่ ขออนุญาตอีกนะคะอีกไปนะคะ มาการองแบบแพ็คนะ แล้วก็เป็น bun เป็นคิตตี้จิ๋ว แล้วก็มีปลาไทยากินุ่มมาก slow ด้วย คิตตี้ squishy แบบขนมปังอะแล้วก็มีไอศครีมนะคะ นุ่ม slow มากอะ ต่อไปไปดูถุงต่อ ต่อไปจะเป็นนี่ค่ะ บัชบัน medium บัชบันสีเหลืองมาชิ้นเดียวนะคะ โอเคแล้วก็มีนี่บันโถ <laughs> เสียงแอบเป็นดึงบันโถสีเหลือง มาแค่สองชิ้นนะบันโถ บัชบัน medium มา มาประมาณมาสามชิ้น เออใช่ ใช่มาสามชิ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นปังปอน เป็น โรตีโทสนะคะ slow มากอะ นุ่มมาก slow มากอะของเพื่อนเรายังไม่ slow เท่านี้เลย นะคะ ดูถุงต่อไป ถุงต่อไปนะจ๊ะ ว้าวว้าว ถุงต่อไปมีนี่ค่ะปลาไทยากิ ไม่รู้เรียกชื่อถูกไหมนะคะ ก็มีสองแพ็ค ต่อไปเป็นร้านชวา นี่นะ เจ้าคนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีสองชิ้นนะคะ จอง มีคนจองแล้วนะคะ แล้วก็ ครีมพัฟวิอันนี้ แซมมี่นะคะ ของแท้แซมมี่ นะ ต่อไป นี่นะคะ เป็นถุงนี้ ก็มี bun แพนด้า bun มีพวกเนี้ย เมลอน มีพวกเมลอนแพนด้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นพวกนี้ ไม่รู้มันชื่ออะไร แพนเค้กนะ คลิปนี้ถ่ายช้าไม่ได้นะ ต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้ อัมปังแมนมีคนจองแล้วนะ เพื่อนอังปังแมน ไม่รู้ชื่อตัวอะไร ซากุชิกระจกกุมะ ตัวหมีแล้วก็มี ที่กระจก อันนี้นะจ๊ะ มาการอง บัชบันมินิ แล้วก็พวกกระจกอะไรประมาณนี้เป็นแนวแบบ กระจกนะ นะคะโอเค ต่อไปนะ เป็นพวกของพวกประมาณจิ๋วๆเล็กๆดูเอานะว่าของเยอะมากนะเราต้องรีบไปเรียนด้วย แบบรีบมากๆเลย อันนี้ของไข่ ต่อไปเป็น gift shop นะ โอ้ยไม่ใช่ gift shop นี่ แต่ไม่ใช่ มาการองหัวใจค่ะมาแพ็คหนึ่งนะจ๊ะ เอามีไอศครีมด้วยนะ ไอศครีมนะคะ มาหนึ่งแพ็คเท่านั้น หมดแล้วโอเค เออหมดแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะกับของพวกนี้เยอะมากเดี๋ยวไปจัดของให้ลูกค้าก่อนบ๊ายบาย